จุดสำคัญในการพิจารณาพระหล่อเก่าโบราณตอนที่สอง จุดสำคัญในการดูข้อที่ห้าค่าบ็อกไซต์และสนิมพระหล่อโบราณเนื้อสำริดโลหะผสมมีอายุเกือบหรือหลายร้อยปียังไงก็ต้องเกิดออกไซด์และก็จะขึ้นเป็นสนิมหลากหลายสีแต่จะเป็นสีแห้งๆแล้วก็สนิมโลหะแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปสีของสนิมจะมีสีแดงสีส้มสีเหลืองขึ้นอยู่บนเนื้อโลหะปะปนกันไป หก ดินขี้เบ้าตามขั้นตอนของการสร้างพระหล่อโบราณองค์พระมักจะมีคราบดินเบ้าติดอยู่หลังจากการหล่อพระเสร็จเรียบร้อยโดยเฉพาะตามซอกหรือตามในร่องต่างๆจุดนี้นี่เองที่ต้องใช้ในการพิจารณาพระหล่อโบราณเก่าด้วย ส่วนในดินขี้เบ้าของแต่ละภูมิภาคก็จะมีสูตรและสีที่แตกต่างกันออกไปได้แต่ก็ไม่ควรจะเป็นสีขาวสว่างหรือดูไม่เก่ามาก เจ็ด ธรรมชาติสีผิวของพระงั่งหล่อโบราณซึ่งพระเนื้อโลหะสำริดทองผสมเริ่มต้นจะมีสีเหลืองเมื่อผ่านอายุกาลเวลาสีก็จะค่อยๆเข้มขึ้นและคล้ำขึ้นจนเป็นสีน้ำตาลอมแดงเมื่อมีอายุมากขึ้น ยังไงก็ตามธรรมชาติของความเก่าโบราณแท้ๆถ้าเราสังเกตดีๆจริงๆมันไม่สามารถจะหลอกลวงหรือตบตาเราได้เลยแม้กระทั่งจะมีคนพยายามที่จะทำให้เก่าหรือทำให้เหมือนยังไงความเป็นธรรมชาติของความเก่าต่างๆจะทำให้เหมือนยังไงก็ยังมีจุดที่สามารถจับผิดได้อยู่ดีเพราะความเป็นธรรมชาติจริงๆนั้นปลอมแปลงได้ยากมากๆแต่ตัวเราเองนั้นก็ต้องมีความชำนาญในเรื่องการดูธรรมชาติของความเก่าแท้จริงให้ออกคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ขอบคุณค่ะ